ฮาชิครับพรุ่งนี้พอไปปุ๊บฮาชิก็ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมครับ
อาชีต้องเป็นเด็กเก่ง
อยากร้องไห้ให้แม่มารับแล้วครับ
อืม
ทำไมบ้าก็มารับแม่ก็มารับเหมือนกัน
ครับ
แล้วฮาชิเลิกร้องไห้ได้ใช่ไหมครับ
ได้
พรุ่งนี้ไม่ร้องแล้วนะครับ นะครับ
แม่มันออกได้อะ
ฮาชิพรุ่งนี้จะร้องไห้ไหมครับ
ไม่หรอกครับ
จริงนะคะ
จริงๆนะ
ให้ก็ใส่ชุดนี้ไปเรียน
ทุกคนต้องใส่ชุดนักเรียนลูก
มาเอาอันเอาเสื้อผ้าในไปด้วยนะครับ
ได้ครับเผื่อฮาชิฉี่รถกางเกงใช่ไหมแต่ฮาชิจริง
ครับ
ๆฮาชิอะเลิกแพมเพิร์สได้ตั้งนานแล้วลูก ที่ฮาชิฉี่เพราะฮาชิไม่กล้าบอกคุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาชีปวดฉี่ที่ไปบอกคุณครูแบบบอกคุณยาย ที่บอกว่าคุณยายครับ อาชีปวดฉี่ครับ อาชีก็ไปบอกคุณครูบ้าง
ชิไม่ต้องกลัว
คุณครูครับ อาชีปวดฉี่ครับ
ฮาชิบอกคุณครูได้เลยครับ เข้าใจไหมครับทำได้ไหมลูก
ได้
เดี๋ยวคุณครูพาไป
เออถ้าปวดฉี่ต้องไปบอกคุณครูนะครับ